ทางด้านของสถานีตำรวจภูธรโคราช ได้มีการจัดงานทำบุญนะคะ เนื่องในวันตำรวจแห่งชาติ เสริมสร้างกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองนครราชสีมา พลตำรวจตรีณรงค์ศักดิ์ พรหมทา ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมา เป็นประธานในพิธีสวดเจริญพระพุทธมนต์และพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เนื่องในวันทำบุญโรงพักและวันตำรวจ พร้อมด้วยพันตำรวจเอกสุทธินันท์ คงแช่มดี ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมา ข้าราชการตำรวจในสังกัด สถานีตำรวจภูธรเมืองนครราชสีมา เข้าร่วมในพิธี ภายในงานได้จัดพิธีทำบุญนะคะ โดยนิมนต์พระสงฆ์มาประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ข้าราชการตำรวจ และอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว จากนั้นได้มีการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ด้านหน้าของโรงพัก ทั้งนี้เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ นอกจากนี้นะคะยังมีการจัดโรงทานบริการอาหารเครื่องดื่ม และของว่างให้กับผู้ที่ร่วมงาน รวมทั้งประชาชนนะคะมาร่วมทำบุญ เพื่อร่วมอิ่มบุญและก็สร้างความสามัคคีภายในองค์กรค่ะสำหรับวันตำรวจแห่งชาตินะคะ ตรงกับวันที่ 17 ตุลาคมของทุกปี จัดขึ้นเพื่อรำลึกถึงการตั้งกองตำรวจ ครั้งแรกในสมัยรัชกาลที่ 4 เมื่อปีพุทธศักราช 2405 ซึ่งต่อมาได้พัฒนาเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติในปัจจุบัน ทั้งนี้นะคะในวันที่ 17 ตุลาคม ได้ถูกกำหนดให้เป็นวันตำรวจ แทนวันที่ 13 ตุลาคมเดิม เพื่อแสดงความเคารพต่อวันคล้ายวันสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่ 9